ไพเราะศาสตร์
ต้องสร้างจากความรักที่เธอนั้นทำให้ฉันได้รู้จัก ต้องสร้างจากความฝันที่ฉันและเธอมีอยู่ร่วมกัน
สวัสดีครับผมบีฟนะครับจากวง Sunny Parade นะครับวันนี้ก็จะมาสอนแกะเพลงนะครับ เพราะว่ามีคนถามเข้ามามากมายเหลือเกินนะครับว่า จะเล่นเพลงเด็กสร้างบ้านนะครับตอนท่อน intro เนี่ยเล่นยังไงนะครับก็วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเพลงในคอร์ด A นะครับแต่ว่าเราก็จะมีเทคนิคอยู่นิดนึงนะฮะก็คือว่า เราจะเล่นแบบ mute สายหรือว่าอุดสายนะครับก็คืออย่างนี้นะครับ ขั้นแรกก็คือว่าให้เราจับคอร์ด A เป็นแบบลักษณะของ power chord นะครับก็คือจับแต่สายเบสนะครับของคอร์ดนะครับแล้วก็มือขวานะครับ เราก็จะทาบไว้ที่สะพานสายของกีตาร์นะครับแล้วก็ ดีดให้เป็นเสียงอุดนะครับ แล้วก็ปล่อยในจังหวะสุดท้ายก็คือ อย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็จะเอามารวมกันนะครับ ก็จะเป็นเล่นในคอร์ด A กับคอร์ด C sharp นะครับ C sharp minor นะครับ แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับก็เป็นท่อน intro จาก เพลงเด็กสร้างบ้านครับผม ครับนะครับและนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับจากเพลงเด็กสร้างบ้านนะครับก็ฝากติดตามเพลงเด็กสร้างบ้านของพวกเรา Sunny Parade ด้วยนะครับ
ต้องสร้างจากความรักที่เธอนั้นทำให้ฉันได้รู้จัก